ผมถูกขังไว้ในบ้านด้วยการถูกมัดแบบนี้เป็นเวลา1วัน และที่สำคัญผมจะต้องใช้ชีวิตอยู่แบบนี้คนเดียว แล้วเราไปดูกันว่าผมจะทำได้หรือไม่ แต่ก่อนที่จะเริ่มภารกิจ ผมจะไปซื้อของกินก่อน เพื่อที่จะมากินในระหว่างที่ถ่ายทำ เราไปกันเลย Let's go.
แล้วตอนนี้ผมกำลังจะเดินทางไปซื้อของกิน
พอไปถึงแล้ว ผมทำการเลือกที่ผมจะซื้อเลย
โอเค แล้วตอนนี้ผมได้ทำการซื้อของกินมาถึงแล้ว ฉะนั้นเราไปเริ่มภารกิจกันเลย แล้วตอนนี้ภารกิจผมถูกขังไว้ในบ้านด้วยการถูกมัดแบบนี้เป็นเวลา1วันได้เริ่มต้นขึ้นแล้ว
แล้วนี่ก็คือเสบียงอาหารที่ผมได้ไปซื้อมาก่อนถ่ายทำวิดีโอนี้ จะมีขนมสี่ถุง ในวันนี้ผมจะต้องใช้ชีวิตด้วยการกินขนมสี่ถุงนี้ และแผนของผมก็คือ ผมจะกินทุกๆ 2 ชั่วโมงต่อถุง เพราะผมต้องได้ใช้ชีวิตอยู่ในนี้เป็นเวลา 12 ชั่วโมง หรือว่า 1 วันเต็ม ไม่รวมตอนกลางคืน ถึงแม้ผมจะกิน 2 ชั่วโมงต่อถุง ก็ยังไม่พอ แล้วตอนนี้ผมต้องได้เก็บไว้ก่อน เพราะว่าตอนนี้เพิ่งเริ่ม เมื่อถึง 2 ชั่วโมงแล้ว ผมจะแกะถุงหนึ่งกิน
หลังจากที่ผมถูกขังไว้ในบ้านด้วยการถูกมัดแบบนี้ ผมจะต้องใช้ชีวิตอยู่แบบนี้คนเดียว โดยที่ไม่มีใครเลย
แล้วตอนนี้ผมจะสาธิตให้คุณเห็นว่า ผมถ่ายวิดีโอมันลำบากมากน้อยแค่ไหน นี่คือโทรศัพท์ที่ใช้งานไม่ได้แล้ว ผมจะเอาเครื่องนี้จะสาธิตให้ดู เพราะว่าผมมีแค่โทรศัพท์ที่ถ่ายไว้อันนี้เครื่องเดียว แล้วตอนนี้ผมจะสาธิตให้คุณเห็นว่า ถ้าผมอยากไปวางไว้ในมุมอื่น มันจะลำบากมากน้อยแค่ไหน สมมุติก้อนนี้ผมหยิบขึ้นมา แล้วต้องได้เดินไปแบบนี้ ถ้าผมอยากถ่ายในมุมนี้ ผมต้องได้วางไว้แบบนี้ เพราะว่าผมไม่มีขาตั้งกล้อง ไม่มีอุปกรณ์ใดๆ ผมใช้โทรศัพท์ที่ถ่ายไว้อันนี้เครื่องเดียวในการถ่ายทำหมด ไม่ว่าในการถ่ายทำ รวมไปถึงการตัดต่ออย่างต่างๆ ผมใช้โทรศัพท์ที่ถ่ายไว้นี้เครื่องเดียว เมื่อผมวางไว้แบบนี้เสร็จแล้ว ผมต้องได้เดินออกมาแบบนี้ แล้วก็ถ่าย หลังจากที่ถ่ายได้สักพัก ผมก็ต้องได้ไปกวดดูว่ามันเห็นตัวของผมทั้งหมดหรือไม่
ถ้าไม่เห็นหมดก็ต้องได้ลบแล้วถ่ายใหม่อีกครั้ง
นี่แหละคือความลำบากของผม
ในการถ่ายคลิปวิดีโอนี้ออกมา
มันไม่ใช่เรื่องง่าย
หลังจากที่ผมได้สาธิตให้คนดูเห็นว่าผมถ่ายวิดีโออย่างไร ผมก็ได้มาเดินเล่น พอเดินเล่นได้สักพัก ผมก็ได้เล่าเรื่องถึงของที่ผมได้ซื้อมา
แล้วนี่ก็คือของของผม ผมได้ซื้อมามือสอง ผมซื้อมาถึงแล้วมันใช้การไม่ได้เลย มันสามารถดูได้แค่วิดีโอ ตอนที่ผมซื้อมา ผมกะว่าผมจะตัดต่อวิดีโอด้วยคอมพิวเตอร์นี้
หลังจากที่ผมได้ซื้อมาถึงแล้ว ผมก็ได้ทำการดาวน์โหลดแอปตัดต่อวิดีโอ
พอผมถ่ายเสร็จสิ้นแล้วเข้าไปในแอปตัดต่อ เข้าไปเปิดออกมา เข้าไปแล้วออกมา เข้าไปแล้วออกมา มันไม่สามารถตัดต่อวิดีโอด้วยคอมพิวเตอร์นี้ได้ เพราะแบบนั้นผมต้องได้เอาของนี้ไว้ เพื่อจะเก็บวิดีโออย่างเดียว
เพราะพื้นที่เก็บของโทรศัพท์ที่ถ่ายไว้คือนี้
มันมีพื้นที่น้อย ฉะนั้นผมก็เลยถ่ายหน่อยหนึ่งแล้วต้องได้เอาใส่อยู่ของนี้ปั๊บ พอผมถ่ายเสร็จแล้วต้องได้เอากลับมาแล้วตัดต่อด้วยโทรศัพท์ หลังจากที่ตัดต่อแล้ว ผมต้องได้
ย้ายกลับมาอยู่ของนี้ แล้วต้องได้ลบทิ้งอีก
เพราะว่าพื้นที่เก็บไม่เพียงพอจะให้ถ่ายวิดีโอต่อไป แล้วตอนนี้เวลาผ่านไป 2 ชั่วโมงแล้ว ผมจะเก็บกินถุงหนึ่ง กินอันไหนดี เอาอันนี้ เพราะว่าแบบนี้ผมไม่เคยกินเลยสักครั้ง ฉะนั้นผมจะลองกินอันนี้ดู อร่อยเหมือนกันนะ
แล้วตอนนี้ผมจะเพิ่มความไวตอนกิน หลังจากที่กินขนมแล้วก็ไม่รู้จะทำอะไร ก็เลยนั่งเล่นแบบนี้
แล้วตอนนี้ผ่านไปอีก 2 ชั่วโมงแล้ว ผมจะกินถุงหนึ่งอีก คราวนี้ผมจะกินอันนี้ ข้างในมาเป็นปูน้อย แบบนี้ เผ็ดนะ อันนี้ก็อร่อยเหมือนกัน
แล้วตอนนี้เวลาของเราผ่านไป 4 ชั่วโมงแล้ว ถือว่าผมได้กินขนมสองถุงไป และยังเหลืออีกสองถุง แต่ตอนกินสองถุงนั้นผมจะไม่ถ่ายให้ดู เพราะถ้าผมถ่ายให้ดูอีก มันจะกลายเป็นขี้กินแล้ว
แล้วตอนนี้ผมรู้สึกง่วงก็เลยมานอน ตอนนอนผมต้องได้นอนด้วยกับถุงมัดแบบนี้ ในคลิปวิดีโอที่แล้วผมถูมัดแค่มือ ซึ่งในคลิปวิดีโอนี้ผมถูมัดทั้งมือแล้วก็ตีน ครั้งนี้ใช้ชีวิตลำบากมากกว่ากับครั้งที่แล้วเยอะเลย ที่สำคัญครั้งนี้ผมต้องได้อยู่แต่ในบ้าน ซึ่งต่างกับคลิปที่แล้ว คลิปที่แล้วเพียงแต่ว่าเราถูมัดมือ เราไปไหนก็ได้
แล้วตอนนี้ผมก็ได้มานอน เนื่องจากว่าผมถูกมัดแบบนี้มาหลายชั่วโมงแล้ว ก็เลยทำให้ผมรู้สึกง่วงมาก
ผมได้นอนหลับไป 2 ชั่วโมงกว่า ก่อนที่ผมจะนอน ผมได้อยู่ถึง 6 ชั่วโมงกว่า ซึ่งตอนนี้ผมได้ใช้ชีวิตด้วยการถูกมัดแบบนี้เป็นเวลา 8 ชั่วโมงกว่าแล้ว ถึงตอนนี้ผมไม่รู้จะทำอะไร ฉะนั้นผมก็เลยจะตัดต่อวิดีโอที่ผมถ่ายมา และตอนที่ผมตัดต่อวิดีโอ คงไม่สามารถถ่ายให้ดูได้ เพราะผมต้องได้เอาโทรศัพท์นี้ไปตัดต่อ เอาล่ะ แล้วเจอกันตอนที่ผมตัดต่อวิดีโอแล้วแล้ว แล้วตอนนี้ผมได้ตัดต่อวิดีโอที่กำลังถ่ายอยู่นี้เสร็จไปแล้วประมาณ 60 กว่าเปอร์เซ็นต์ แต่เวลาของเราผ่านไปถึง 11 ชั่วโมงแล้ว ยังเหลือแค่ 1 ชั่วโมง แล้วตอนนี้เวลาของเราได้ครบ 12 ชั่วโมงแล้ว ผมได้เริ่มถ่ายวิดีโอนี้เริ่มแต่ 7 โมงเช้า แล้วตอนนี้เป็นเวลา 7 โมงตอนเย็นแล้ว นั่นแปลว่าเวลาที่ผมถูกมัดแบบนี้ถึง 12 ชั่วโมงแล้ว